ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แรม 14 ค่ำเดือน 7 จะสิ้นเดือน 7 อีกแล้วนะโยมนะ ปีหนึ่งก็มีอยู่ 12 เดือน เพิ่งจะฉลองปีใหม่กันไป เหมือนกับจะไม่เร็ว เหมือนกับเพิ่งผ่านไปนะ แต่ผ่านไปครึ่งปีอีกแล้ว โยมเล็กนะ ผ่านไปครึ่งปี ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ดำเนินไป ตามเหตุตามปัจจัย บางคนก็มีความสุขมาก บางคนก็มีความสุขน้อย บางคนก็ทุกข์มาก บางคนก็ทุกข์น้อย บางคนก็รวยมาก บางคนก็รวยน้อย บางคนก็อดอยาก บางคนก็ อิ่มหนำสำราญ อันนี้ก็เป็น เหตุเป็นปัจจัยในปัจจุบันส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยจากกรรมในอดีตส่วนหนึ่ง ที่ สัตว์ทั้งหลายได้กระทำไว้ ใครก็ตาม ประสบกับความทุกข์ณปัจจุบัน โดยเฉพาะเกี่ยวกับ การป่วยไข้ไม่สบาย ได้รับอุบัติเหตุอย่างนี้เป็นต้น วันก่อนอาตมาก็ได้คุยกับพระ ว่าการที่เราได้รับความทุกข์ เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอ กระดูกแข้งขาก็หัก ประสบอุบัติเหตุ เป็นการประจานตัวเองว่าในอดีตเราได้ทำความชั่วไว้ เราได้ทำความชั่วในลักษณะอย่างนี้หรือ ความชั่วที่เป็นเหตุให้เราต้องได้รับความทุกข์ ได้รับความลำบากอย่างนี้ ปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้ไปทำร้ายทำลายใคร แต่ว่าในอดีตเราก็คงได้กระทำกรรมในลักษณะเช่นนี้ที่จะให้วิบาก ในลักษณะเช่นนี้ มันก็เป็นการประจานตัวเองว่าเราก็เป็นคนชั่วมาก่อน แล้วเราจะเป็นคนชั่วต่อไปหรือเราจะเป็นคนดีก็เลือกเอาละณปัจจุบัน ถ้าต้องการเป็นคนชั่วต่อไปก็ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอะไรก็ตามที่เป็นเหตุ ให้ตนเอง ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนในภายภาคหน้าก็ ทำสิ่งนั้นประพฤติสิ่งนั้น ถ้าเราทำกรรมชั่วต่อไป ความชั่วในโลกนี้อาจจะไม่มีคนรู้เพราะว่าบางทีก็แอบกระทำความชั่วในที่ลับในที่ซ่อนเร้นไม่ให้คนอื่นรู้ แต่กรรมชั่วนี้ก็จะส่งผลประจานตนเองในภายภาคหน้าเพราะว่าเวลาที่กรรมมันส่งผล มันจะสมเหตุสมผลกับมัน ฉะนั้นบางคนบางท่านณปัจจุบันโยมก็เรียกร้องความเสมอภาค แต่อย่างที่บอกแล้วนะ ว่าไม่มีใครที่จะได้รับ ส่วนที่จะทำให้เกิดความเสมอภาค ไม่มีใครที่จะทำให้เรา ได้รับความสวัสดีมีความเท่าเทียมกันในสังคม ไม่ว่าจะสังคมไหนก็ตามที่มีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ จะเรียกร้องมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตาม ไม่มีทางที่จะได้สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน เพราะอะไร เพราะกรรมของบุคคลที่กระทำนั้นมีการแตกต่างมีการกระทำที่แตกต่างกัน คนทำกรรมดีก็ได้รับวิบากที่ดี คนทำกรรมชั่วก็ได้รับวิบากที่ชั่วที่ไม่ดี นั้นบางคนบางท่านก็เรียกร้องสิทธิเสรีภาพด้วยการด่าบุคคลอื่นอย่างนี้เป็นต้น การเริ่มต้นในการด่าเนี่ยไม่มีทางที่จะได้ผลดีนะ ไม่มีทางเพราะว่าการด่าเป็น อกุศลกรรมบท เป็นพรุสวาจาเป็นการกระทำความชั่ว การกระทำความชั่วเพื่อที่จะได้ให้ได้รับสิ่งที่ดี มันไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ กรรมชั่วก็ให้ผลชั่วกรรมดีก็ให้ผลดี บางคนบางท่านต้องการที่จะให้คนเกิดในตระกูลสูง มีความเท่าเทียมกับตนเอง บางคนบางท่านเกิดในตระกูลต่ำก็ต้องการที่จะเท่าเทียมกับบุคคลที่เกิดในตระกูลสูงอย่างนี้ก็ไม่ใช่ฐานะเพราะอะไรเพราะการกระทำที่แตกต่างกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นคนกระด้างเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชา เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกหากไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกุศลกรรมบางอย่างเกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำ เนี่ยเกิดในสกุลต่ำนะ บางคน ไม่ยอมเคารพกราบไหว้บุคคลที่ควรกราบไหว้อย่างเช่นลูก ลูกนี่ควรเคารพกราบไหว้บุคคลผู้เป็นพ่อแม่นะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งบางทีมีคนสอน ว่าอย่าไปทำความเคารพ พ่อแม่นี่ไม่มีบุญคุณ พอเขาเข้าใจว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณอะไรที่ติดตามมาก็คือการไม่ต้องตอบแทนบุญคุณ พ่อแม่เนี่ยทำให้เขาเกิดมา พ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบไม่มีบุญคุณ เมื่อเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ จะเป็นเหตุให้เขาเกิดในตระกูลต่ำ แม้เขาจะเรียกร้องอย่างไรก็ตามเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเพื่อความเท่าเทียมไม่มีทางเป็นไปได้เพราะอะไรเพราะกรรมของเขานะ่ะไม่สอดคล้องกับความต้องการ ถ้าหากว่าเขาทำกรรมดีกรรมดีนั่นแหละก็จะส่งผล ให้เขาเกิดในสกุลที่ดี นั้นผู้ใดก็ตามที่ มีการกระทำโดยประการที่จะทำให้เกิดในตระกูลต่ำโดยการไม่กราบไหว้บุคคลอื่น ไม่สักการะไม่เคารพนับถือบูชาบุคคลที่ควรบูชาบุคคลเหล่านั้นจะเกิดในตระกูลต่ำถ้าประเทศไทยของเราก็ไม่ชัดเจนอยู่แต่ถ้าอินเดียนี่ชัดเลยนะ สกุลพราหมณ์ตระกูลกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ในยุคใดสมัยใดก็ตามที่คนยกย่องเคารพนับถือกษัตริย์ว่าเป็นบุคคลผู้สูงสุด ผู้ใดก็ตามเกิดในตระกูลกษัตริย์ก็ชื่อว่าเกิดในตระกูลสูง ตระกูลที่บุคคลดูถูกเหยียดหยามก็ตระกูล ศูทร พวกใช้แรงงาน หรือที่ยิ่งไปกว่านั้นก็จันทาน ที่เป็นการ เกิดขึ้นของบุคคลที่มีการ แต่งงานหรือว่ามีการ อยู่ร่วมกับบุคคลต่างวรรณะอย่างเช่นศูทรไปอยู่ ร่วมกับกษัตริย์อย่างนี้เป็นต้น นั้นก็เป็นเหตุให้บุคคลที่เกิดขึ้นมาใน ภพภูมินั้นในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทำให้เกิดในตระกูลต่ำส่วนบุคคลที่เกิดในตระกูลสูงทำกรรมอะไรไว้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชาเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลสูงเนี่ยเกิดในสกุลสูง ถ้าหากว่า เกิดในประเทศอินเดียที่มีการแบ่งชั้นวรรณะนี่ชัดเลยผู้นั้นจะเกิดในตระกูลกษัตริย์หรือในตระกูลพราหมณ์เกิดในตระกูลสูงนะอย่างประเทศไทยของเราณปัจจุบันก็ยังมีพระราชามหากษัตริย์ผู้ใดก็ตามเกิดใน ราชตระกูลก็ชื่อว่าเกิดในตระกูลสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยกรรม ที่กระทำไว้ในกาลก่อน ไม่ใช่ทุกคนนะจะไปเกิดเป็นกษัตริย์นะแต่ คนแต่ละคนสามารถเกิดเป็นกษัตริย์ได้ ด้วยอำนาจของกุศลกรรม นะ กุศลกรรมนั่นแหละจะเป็นตัวจำแนกให้เกิดในตระกูลสูง งั้นบุคคลที่มีการเคารพกราบไหว้บุคคลที่ควรกราบไหว้ไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งนะบุคคลเหล่านี้แหละจะทำให้เกิดในตระกูลสูง ให้ทางแก่คนแก่ผู้สมควรแก่ทางคืออย่างไร โยมเล็กรู้ไหมให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางเวลาเราเดินสวนกันน่ะ แล้วมีทางที่จะต้อง เดินแล้วจะต้องหลีกต้องหลบกัน ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางระหว่างเรากับเขา ใครอายุมากอายุน้อยกว่ากันใครมีคุณธรรมมากคุณธรรมน้อยกว่ากันเวลาที่โยมเดินสวนกับพระโยมจะให้พระหลบหรือโยมหลบ โยมหลบนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพระต้องหลบนะ ถ้าไม่หลบเราโดนชนไปบางที่เป็นแบบนั้นนะ พระต้องระวังเดินเดินไปในต้องหลบละถ้าไม่หลบนี่มีปัญหาแน่ คำว่ามีปัญหาคือเราอาจจะชนเขาหรือเขาอาจจะชนเรานะแต่เมื่อก่อน ตอนที่มีการ บอกกล่าว เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความเคารพนับถือกัน จะอยู่ในสังคมใดก็ตามในประเทศไทยโยม ผู้น้อยก็จะให้ความเคารพผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูผู้น้อย นะถ้าหากว่าเป็นพระภิกษุกับญาติโยม ญาติโยมก็จะให้ความเคารพพระภิกษุสามเณร สามเณรพระภิกษุสามเณรก็ให้ความรู้ให้ธรรมะกับญาติโยม ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมด้วยกัน ผู้น้อย ที่มีอายุน้อยกว่า ก็เคารพนับถือบุคคลผู้มีอายุมากกว่าหรือบุคคลผู้มีคุณน้อยกว่าก็เคารพบุคคลผู้มีคุณมากกว่าอย่างนี้เป็นต้น ก็จะมีการเคารพกราบไหว้สักการะบูชากันอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อผู้ใดทำอย่างนี้มีการให้เกียรติบุคคลอื่น นะไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งบุคคลนั้นก็มีโอกาสเกิดในตระกูลสูง ต่อไปพระองค์ก็ตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกสิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนาน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้าเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกุศลกรรมบางอย่าง เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาทราม ใครก็ตามที่เกิดมาบนโลกใบนี้เขาก็มีปัญญาทราม ถ้าภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายคือเกิดมาโง่กว่าคนอื่น ก็เพราะอะไร เพราะไม่ทำเหตุ แก่การเกิดขึ้นของปัญญา ไม่ยอมเรียนไม่ยอมสอบถามนะเมื่อไม่เรียนไม่สอบถามธรรมะไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล โอกาสที่เขาจะกระทำกรรมที่เป็นอกุศลก็มีมาก กรรมอันเป็นอกุศลนั่นแหละก็เป็นเหตุทำให้เขาไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้าหากว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกรรมบางอย่างที่เขาเคยทำไว้ด้วยกุศลกรรมที่เขาเคยทำไว้ การไม่สอบถามการไม่ศึกษาเรียนรู้เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เขามีปัญญาทึบ ส่วนบุคคลผู้มีปัญญาดีเนี่ยพระองค์ก็ตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกสิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญามาก อันนี้เรียนนิยมนะการเรียนงั้นใคร มีความใคร่ในการศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะการศึกษาเล่าเรียนธรรมะ เพราะในที่นี้พระองค์ตรัสว่า เข้าไปสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพแสดงว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับธรรมะ ถามว่าอะไรเป็นกุศลนะเมื่อเราเข้าไปถาม สมณะหรือพราหมณ์ก็จะบอกว่าทานการให้นั่นแหละเป็นกุศล ศีลการงดเว้นจากบาปธรรมนั่นแหละเป็นกุศล นะภาวนาการเจริญคุณวิเศษให้เกิดขึ้นเพื่ออบรมจิตของตน ให้พ้น ไปจากกามคุณอารมณ์เป็นต้นนั่นแหละเป็นกุศล เมื่อมีการสอบถามอย่างนี้ก็รู้ว่า สิ่งที่เป็นกุศลนี้เป็นธรรมที่ควรเสพ นอกไปจากนี้เป็นธรรมที่ไม่ควรเสพเมื่อเป็นอย่างนั้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีปัญญาเมื่อเกิดในที่ใดๆก็ตาม กุศลกรรมนั้นก็จะเป็นเหตุให้เขาเกิด เป็นมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยปัญญา นั้นการที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกโดยไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงจุดไหน การเจริญกุศลของเราในแต่ละวันแต่ละวันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามเจริญกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มีโอกาสได้วิบากที่ประกอบด้วยปัญญาทำกิจปฏิสนธิเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา การที่มี ปฏิสนธิจิตประกอบด้วยปัญญานั่นแหละก็เป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การเจริญกุศลที่ยิ่งขึ้นไปได้ จะเจริญกุศลขั้นทานศีลหรือภาวนาก็สามารถเจริญได้โดยง่ายถ้าหากว่าเป็นผู้มีปัญญาพินิจพิจารณา การเจริญสมถะหรือวิปัสสนาก็มีโอกาสบรรลุฌานมีโอกาสบรรลุมรรคผลได้ เนื่องจากมีปัญญาเป็นปัจจัย นั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศลในแต่ละวันก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง เป็นการสั่งสมเหตุที่ดีงามให้เกิดขึ้นในจิตในใจจากในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีหรือเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดีก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ